เดี๋ยวมาดูข่าวดีกันบ้างนะครับโลตัสเขาช่วยเกษตรกรไทยในการฝ่าวิกฤตทุเรียนล้นตลาดครับรับซื้อมา 3 ล้านกิโลกรัมนะครับพร้อมกับมาขายการันตีทุกลูกว่าอร่อยหวานมันแน่นอนนอกจากนี้ยังมีจัดเป็นบุฟเฟ่ทุเรียน 399 บาทด้วยครับ ในปีนี้โลตัสรับซื้อทุเรียนกว่า 3 ล้านกิโลกรัมเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง 10 เท่าการันตีคุณภาพทุกลูกไม่ต้องลุ้นนะครับหากไม่ถูกใจยินดีเปลี่ยนหรือว่าคืนเงินทันที นอกจากนี้ยังร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ปั้นเถ้าแก่ทุเรียนเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กเป็นเจ้าของธุรกิจขายทุเรียนในทำเลทองหน้าสาขาโลตัสโกเฟรช 500 แห่งอีกด้วยไปฟังเสียงคุณกันวิทิตประภาธำรงผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการพาณิชย์แผนกอาหารสดโลตัสครับ
โลตัสของเราขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยเกษตรกรทุเรียนไทยฝ่าวิกฤตทุเรียนล้นตลาดนะครับเราตั้งเป้ารับซื้อทุเรียนกว่า 3 ล้านกิโลกรัมครับหรือประมาณ 1 ล้านลูกนะครับมาจำหน่ายในห้างโลตัสร้านใหญ่ไฮเปอร์มาร์เก็ตนะครับและโลตัสซูเปอร์มาร์เก็ตกว่า 300 สาขาทั่วประเทศไทยครับ
โลตัสยังขอเชิญชวนประชาชนมาร่วมสนับสนุนทุเรียนและผลไม้ไทยและเอาใจคนที่ชอบทานทุเรียนกับกิจกรรมบุฟเฟ่ทุเรียนและผลไม้ไทยข้างเคียงในราคาเพียง 399 บาทต่อคน เริ่มนำร่องที่โลตัสสาขารามอินทราในวันที่ 30 เมษายนถึง 2 พฤษภาคมนี้ครับ อีเวนต์นี้สาวกทุเรียนต้องไปนะครับ